ดูหลินเป็นตัวอย่างซะนะจี เอา เออ
แดงเราอยู่ที่สิงคโปร์แล้วสิงคโปร์ก็มีร้านของเล่นและในร้านของเล่นก็มีอิจิบังซึ่งแน่นอนว่าเรามาแล้วต้องเปิดสิครับทุกประเทศใช่ไหมหลิน
เออ
มาเออ สิอ่าแต่วันนี้เราจะมาเปิดนะครับอิจิบัง
เออ
Spy Family
Spy Family นะรอบนี้ต้องแจ้งก่อนว่าอาจจะมีกล้องสั่นบ้างหรืออะไรบ้าง
นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปไปดูว่ายังไงไป
ป่าพาเข้าไป พี่โบซื้อเท่าไหร่
ไฟ
ไฟแรกพี่โบเปิดแล้วไฟสองหลินเปิดไหม
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวพัดกันหลายไฟเดี๋ยวพัดกันหลายไฟมา
สลับกันคนละไฟ
โอเค one two three
อ่า
E
อีก็เป็นพวกแก้วแก้วชามโอ้พี่โบได้แต่รางวัลล่างๆวันนี้
G
H mini figure
H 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 E
E เฮ้ยวันนี้พี่โบแบบเหมาพวกถ้วยชาม
G
อันนี้ G
โอเคเลือกเลยเลือกเลย
โทษทีนะคะทุกคนเราต้องโยกย้าย อ่ะ
เราจะเป็นวนๆกันนะ
ใช่จะเป็นวนกันไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าจำกัดคนละเท่าไหร่
อ่าคือเขาไม่จำกัดสมมติเราเล่นห้าจบมีคิวต่อก็ต้องไปต่อใหม่เล่นอีกห้า
อืม
คือวนไปเรื่อยๆเช่น อย่า
เอ๋
เอ้ย
เทนมันต้องมาแล้ววันหนึ่ง
มันต้องมาแล้วเช่น โอเคนะ F
คนคนข้างหลังรอแช่งอยู่พี่โบรู้ป่ะ
อืม E O
เอมาเอมา
A
เอมาเอมา
S
โอ้พี่โบมือเกลือมาก
F
ดูหลินเป็นตัวอย่างซะนะจี F
F
โอ้โหแผงนี้เขาใส่ A ไว้ป่ะเนี่ยทุกคน
G
อืม
E
ไม่เอาดีนะเอา
H O
อ่ะจบจบไป
อ่ะหลินไปไปไปต่อแถวไปเดี๋ยวพี่
อ่ะหลินไปต่อคิวก่อน
ไปต่อคิวไป
เอาจริงนะถ้าเกิดคนข้างหน้าเราอ่ะเปิดไม่ได้รางวัลอ่ะต้องเหมาแผงแล้วไหมอ่ะ
เมื่อกี้ออกบีไปแล้วครับหลินแล้วก็ต่อคิวลุ้นกันว่าเออมันจะเป็นยังไงบ้าง
กำลังสาปแช่งคนข้างหน้าอยู่
สาบสาบแช่ง
ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้วะ ขำอะไร
ลานแล้วลานแล้ว
เมื่อกี้คือคนข้างหน้าก่อนหน้านี้เขาจับไปประมาณเกือบยี่สิบใบแล้วคือเขาอะได้ตุ๊กตาแล้วคนข้างหน้าพี่โบอะคือเขาอะซื้อไปสิบ A ไม่ออกเท่ากับว่าตอนนี้ A อะมีอยู่สอง
สอง
พี่โบอาจจะเหมาอ่าถ้าเหมาเนี่ยก็คือจะได้ฟิกสามเลยนะเพราะว่าตอนนี้ฟิกไม่ออก
ใช่ โอเค last โอเค
โอ้
สรุปคือเหมาครับ
แจ้งก่อนนะคะว่าตอนนี้พี่โบอ่าเหมานะคะ
เรื่องอะไรโอเค
เพราะว่าน่าจะเหลือไม่กี่ใบแล้วเดี๋ยวเราออกมานับว่าเหลือกี่ใบ เหลือกี่ใบพี่โบ
เป็น สิบเอ็ดใบ open A A
เอ็ดใบนี่คือได้ฟิกสามเลยนะ
ใช่ครับ
ก็คือเปิด
อ่าใช่
ห้าบวกสิบบวกสิบเอ็ดนะ รอบสุดท้าย เพราะว่าบวกรอบสุดท้ายเราตั้งใจจะเอาสิบอยู่แล้ว แต่ว่ามันเหลือสิบเอ็ดก็เลยเหมาเลย พี่โบก็ไปเปิดเล่นๆแล้ว เพราะว่ายังไงก็คือ อันนี้คือเหมานะทุกคน แล้วก็สุดท้ายเป็น
ใช่ A ครับ อ่าโอเค
เอ
A โอเค
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกมารีวิวของกันละกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ข้างนอกไปดูข้างในเรามาแล้วครับ จบกับอิชิบัน
หลังจากที่เหมา Spy X Family มานะคะ
นี่ก็คือได้แก้วนะอันนี้ได้ H นะ H ที่เราแกะเลยไหมแกะได้เลยอันนี้แกะได้เลยดีกว่าอ่า
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
E ก็จะเป็นแก้วนะ ไม่ต้องไปดูมันนะ ประมาณนี้นะ ช่างมันเถอะเราดูรายการ H ก่อน นี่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 มีน้องหมาด้วยเรื่องน้องหมามา เราเปิดตัว H ก่อนเนาะมา
มีลุ้นทั้งหมดห้าแบบ
H อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้พี่เอา เฮ้ยน้องหมาน้องหมาน่ารักอ่ะ
อยากได้อันเนี้ยหน้ามีม
อุ้ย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 ได้หมาอีกแล้วหมาเป็นฝูงเลย
เครียดแล้ว
หมาหมาหมากูชอบกูชอบ
ขอเปิดเองปะขออาเนีย
มาเปิด
โชวะคุวะโอ้โห
เลยพอร้อนพอร้อน
สนธยา
โอ้โหอ่าเดี๋ยวให้ดูกล่อง figure หน่อยนะนะก็จะมีอ่าสองตัวนี้ A กับ Last เนาะ
วิงานดีอ่ะ
เดี๋ยวแกะ
งานดีมาก โดนยิ่งโดนแสงข้างบนยิ่งดีเลยอ่ะ
อ่า
อุ้ยร้านสวยอ่ะ เอนี่คือได้มาสองเลย
อ่า ได้มาสองเลยนะครับ A นะครับประมาณนี้
ใครได้ตุ๊กตาเนี่ยขอเทรดได้นะ
อยากได้ตุ๊กตา
เทรดปะโบอยากได้ไม่ใช่หรอ
อยากได้ตุ๊กตาจบเลย ถ้าได้ตุ๊กตานี่จบเลย เดี๋ยวรอรอของเรามาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแลกกับเขาอย่างที่บอกการเล่นของสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างมีระเบียบมาก ถ้าไม่มีคนเราเล่นได้เรื่อยๆ แต่ถ้ามีคนเนี่ยเขาจะให้เราไปต่อคิววน แต่ความสนุกของที่นี่คือแม่งมีแค่แผงเดียว <laughs> แล้วจบ แล้วมันทำให้คนอื่นที่ความต้องการเรามีเยอะ แต่มันไม่เหมือนกับที่ญี่ปุ่นเนาะ หมดปุ๊บเขาเติมแผงใหม่เหมือนวนๆไปเรื่อยๆ ก็สนุกอีกแบบครับ ก็ลุ้นดี เราก็ลุ้นข้างหน้าว่าเอ้ยเขาจะได้ไม่ได้ยังไงเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็ทิ้งท้ายว่าความลงทุนมีความเสี่ยง ก็คิดดีๆก่อนจะจ่ายแล้วกันนะ วันนี้ประมาณนี้ ตอนหน้ามันจะมาดูกัน บ๊ายบาย